กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่าน วันนี้วันอังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 สำหรับวันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 2,400 กับ 76 คนท่านผู้ชมนะฮะ มาจากเรือนจำเนี่ย 47 คน และก็มาจากต่างประเทศเนี่ย 30 คน มาจากการตรวจเชิงรุกนะก็คือขับรถ mobile ไปตามชุมชนต่างๆเนี่ย 41 คน แล้วก็เป็นการ walk in 2,300 กับ 58 คน ณ วันนี้ร้อยละของการตรวจพบเชื้อก็อยู่ที่ 5.70% ส่วน ATK วันนี้ก็อยู่ที่ 200 กับ 64 คน รวมๆกันวันนี้ท่านผู้ชม ATK กับ RT-PCR ไม่ถึง 3,000 ในขณะเดียวกันเนี่ยก็หายกลับบ้านและตัวเลขอยู่ที่ 3,600 กับ 49 คนสำหรับวันนี้และก็ยังรักษาตัวตัวเลขอยู่ที่ 38,800 กับ 92 คน เป็นผู้ป่วยสีแดงเนี่ยที่อาการหนักเนี่ยที่เป็นห่วงเนี่ยน่าเป็นห่วงจริงๆเนี่ย880 คน แล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ 200 กับ 37 คน ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ส่งกำลังใจดวงน้อยๆของผมเนี่ยนะขอให้คุณผู้ชมไม่ว่าคุณจะป่วยสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยนะขอให้หายป่วยไวๆนะมีสุขภาพแข็งแรงโดยฉับพลันแล้วก็เร็วไวที่สุดท่านผู้ชมนะมาที่จำนวนผู้เสียชีวิตหน่อยนะวันนี้เนี่ย32 ท่าน เสียชีวิตสะสมตั้งแต่มีโควิด -19 มาเลย 21,300 กับ 46 คนท่านผู้ชมนะฮะผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจแบบสุดซึ้ง อัปเดตเรื่องของการฉีดวัคซีน เป้าหมายสิ้นปีนี้คือ 100 ล้านโดสท่านผู้ชม ณ ขณะนี้เนี่ยสามารถทำไปได้แล้วประมาณสัก 98 ล้านโดส เหลืออีกหน่อยนึงเองล้านกว่าๆก็คิดว่าน่าจะสำเร็จนะภายในสิ้นปีนี้ 100 ล้านโดสจำแนกเป็นเข็มที่1เนี่ยประมาณสัก 49.9 ล้านโดส เข็มที่ 2 43.5 ล้านโดส เข็มที่3ท่านผู้ชมนะฮะ 5.1 ล้านโดส และณขณะนี้โอมิครอนก็พบเจอ ติดแล้วในประเทศไทยเนี่ยประมาณสัก 60 กว่าราย เพราะฉะนั้นการตั้งการ์ดสูงก็ยังสำคัญอยู่ อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันยังไม่เป็นอะไรมันยังไม่มีอะไร ท่านผู้ชมก็ต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นเหมือนเดิมนะสวมแมส2ชั้นเว้นระยะห่างทางสังคมล้างมือบ่อยๆและก็หลีกเลี่ยงการไปที่ที่คนแออัดเป็นห่วงนะครับสู้ๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ